สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี ป้าอ้อยไม่ได้ให้ไปไหนหรอกเพื่อนๆให้ไปวันก็คือ ปวดฟัน ปวดจัด ปวดจัดปวดจริงปวดแบบ แต่นี้ว่า ก็จะพาเพื่อนๆมาทำคลิปพามาดูส่วนดูอะไรนี่แหละเนาะแล้วก็จะทำคลิปด้วยอะไรอย่างนี้แหละ แต่เผอิญเนี่ยป้าอ้อยก็ไม่เห็นศัตรูพืชเพื่อนๆ ป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดู ไม่ได้ตายนะจ๊ะเพื่อนๆอยู่ท่านี้นานแล้วแล้วเนี่ย นึกยากนอนทันก็นอนเพื่อนๆมันนอนอยู่อย่างนี้จริงๆนะเพื่อนๆ ป้าอ้อยไม่เข้าใจนี่มันชื่อไอ้เห่งเพื่อนๆแมวป้าอ้อยตัวเนี้ย มันไม่เคยที่จะกลัวว่ามาจะมากัดกูจะมีศัตรูมีอะไร มันไม่ส้นเพื่อนๆมันนอนอยู่อย่างนี้แหละมันนึกจะกิ้งมันก็กิ้งมันอยู่ของมันได้ นี่แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยพามาดูอีก ศัตรูพืช จะไม่ให้บอนซี่ป้าอ้อย เพื่อนๆเห็นปะ นี่ชื่อไอ้เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวไม่ใช่แมวป้าอ้อยหรอกเป็นแมวที่อื่นที่มาอยู่ด้วยไอ้คมพามาเพื่อนๆแล้วดู มันพริมไหมเพื่อนๆนี่คือศัตรูพืช ศัตรูของบอนซี่ป้าอ้อยที่แบบว่า โน่น หมด ไอ้นอบอนซี่เล็กๆของป้าอ้อยที่ว่าเอาไส้ไว้ในนั้น เพื่อจะ ต้นไม้โตเราจะควักมาเนี่ยเหมือนแบบเนี้ยเห็นป่ะเนี่ยพอโตป้าอ้อยก็จะควักของป้าอ้อยมาเพื่อนๆดู ปิดตาด้วยนะเพื่อนๆมามือปิดตามันด้วยนะ เพื่อนเห็นไหมศัตรูพืช แบบ หมดคำจะพูดหมดคำจะบรรยาย เหนื่อยหัวใจเพื่อนเอ้ยเหนื่อยหัวใจมาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าอย่าไปดูศัตรูพืชเลย ซึ่งป้าอ้อยก็ไม่ไล่เขาหรอกพอไล่เข้าไปเขาก็จะมายุ่งอย่างนี้เลยจ้ะ ป้าอ้อยก็เลยไม่คิดจะไล่เขา จ้ะ มาเรามาต่อกันเพื่อนๆเราอย่าไปพูดถึงศัตรูพืชเลย พูดละเมอยหัวใจนี่ลอยมันมานอนในกระมังของป้าอ้อยเนี่ยกระมังดินป้าอ้อยเนี่ย อากาศร้อนแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ปวดฟันป้าอ้อย ป้าอ้อยไม่ได้ปวดเพราะฟันผุนะจ๊ะเพื่อนๆมันเป็นไอ้นี่ป้าอ้อยนะเซี่ยวฟันอยู่แล้วพอเซี่ยวฟันนะก็รู้แล้วแหละว่าเซี่ยวฟัน ก็ซื้อไอ้ยาสีฟันที่ว่าป้องกันเซี่ยวฟันนะมาใช้มันก็พอไอ้นี้ได้อยู่เนอะเพื่อนๆเนาะ ป้าอ้อยก็ซื้อมา พอซื้อมาใช้แล้วก็รู้แหละว่ามันเซี่ยวอ่ะมันก็ค่อยชั่วมันก็หายไปก็กินข้าวอะไรปกติก็กิน วันนั้นกินข้าวเมา <laughs> บอกแบบป้าอ้อยชอบกินอะไรที่มันโบราณ ซื้อข้าวเม่ามาแล้วก็น้ำตาลป้าอ้อยก็น้ำตาลคุกน้ำตาลซี่ลำเนาะเขาเรียกกัน ไม่รู้ทางบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรป้าอ้อยเรียกน้ำตาลซี่ลำป้าอ้อยก็เคี้ยวเพลินเลยกินข้าวเย็นนี่แหละ เคี้ยวไปเคี้ยวมาแล้วมันดัง กึ๊บมาอีตรงที่ป้าอ้อยเซี่ยวฝันซี่ที่ป้าอ้อยเซี่ยวนะเพื่อนๆ พอมันปึ๊ดมันไม่ได้ดังกึ๊บหรอกแต่มีความรู้สึกว่ามันป๊าบเพื่อนๆพอมันป๊าบแล้วมันก็ ขึ้นไปเลยโหแล่นไปนู้นน่ะยันห้างตานี่ลงมาที่ต้นคอบ้าไล่นี่ก็เซี่ยวทางแทบเลยแทบคว้าเนี่ย อ้าปากไม่ได้เลยเพื่อนๆเชื่อไหม ไอ้เล้าก็ น้ำตานี่แทบไล่เหมือนไฟมันช็อตนะอ่ะไอ้เอี้ยง มันไฟมันช็อตยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอะแล้วมันก็เซี่ยวไปหมดเลยแต่กินน้ำได้นะเพราะธรรมดาในเซี่ยวฟันนี่น้ำร้อนน้ำเย็นจะกินไม่ได้ อมได้บ้วนปากได้ปกติแต่มันเซี่ยวในตัวฟันมันพูดไม่ถูกอะเพื่อนๆนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นแหละ โอ้ยทำยังไงแล้วไปห้าหม้อก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้นี่กลางคืนหม้อเขาไม่ทอดไม่นั่นแล้วโหบอกโอ๊ยปวดนอนแบบ พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็เมื่อว่าจะคอยชั่วนอนไม่ได้นะตื่น นอนตีสี่เลยนะเพื่อนๆคืนนั้นนะ วนอยู่นะแล้วแบบตะแคงก็ไม่ได้อะไรไม่ได้แบบเนี้ยแล้วก็หลาวเหมือนชาหมดเลยต้นบ้าเนี่ยฟังคว้าเนี่ยหมดเลย แล้วตอนนี้ตื่นเช้ามาก็ ลุงไปซื้อยามาให้กิน บอกอยู่ไม่ได้ละจะต้องไปห้าหม้อทอดแล้วพอถ้าปวดก็หม้อก็ไม่ทอดให้อีกก็นึกในใจทำไงดีให้ลุงซื้อยามาให้กินป้าอ้อยก็กิน คอยยังชั่วเพื่อนๆนอนทั้งวันนอนวันนั้นเมื่อวานก็แล้วแหละแล้วงานพากันเล้งอ่ะเพื่อนๆนึกดูอุ้ยขยับก็ไม่ได้ป้าอ้อยโอ้โห แย่เลย นี่มาคอยชั่วก็เลยมาห้ามเพื่อนๆนั่นแหละพอดี ก่อนอื่นพาดูศัตรูพืชแล้วต่อไปก็ต้องพาไปดูต้นไม้เพื่อนๆอันนี้ ต้นไม้ ที่ป้าอ้อยเอฟมา ก็บอกแล้วนั่นแหละพอจะมีกำไรเรื่อมันก็ F ก็ไม่ได้ว่า F ต้นไม้ไอ้ที่มันไอ้นี้หรอกนะเพื่อนๆก็ F ต้นไม้ที่ นี่แหละก็โบราณที่ของป้าอ้อยมีแต่ป้าอ้อย ขยายพันธุ์ไม่ได้เยอะ เพื่อนๆ เคยสร้างห้องน้องอยู่อันเนี้ย สร้างมาจากช่องนี่แหละเข้าไหลใน YouTube นี่แหละ เข้าก็ส่งข้องมาดีนะพูดถึงอ่ะ เคยสร้างข้องน้องเข้ามา อึ๊บอึ๊บ ง่ายละเกะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดู อึ๊บนี่ว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นก็ไม่ได้แพงเพื่อนๆก็รัก100 บาท70 บาท80 บาทอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ อึ๊บอ้าวดึงไม่ขึ้นเข้าล็อกข้างล่างโอ้ น้องล็อกข้างล่างไว้อีก ใส่ cable tie เราซื้อของเข้าเราก็จะได้ดูเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ยค่าส่งเข้า70 บาท เนี่ย70 บาท เนี่ยเพื่อนๆก็ต้นเขาเท้านี่70 บาทเนี่ยมันก็โอเคสำหรับค่าส่งพอไปพอมา แล้วป้าอ้อยก็เพื่อนๆก็นั่นนะสั่งป้าอ้อยค่าส่ง70มันตรงไหนป้าอ้อยคูณ <laughs> เนี่ย70 บาทเพื่อนๆได้ต้อง6ต้นค่าส่งถ้าข้องป้าอ้อย6ต้นไม่ได้หรอกนะ70 บาท ค่าส่งแต่ละคน ก็ถึงจะบอกเนี่ยเบาแววเลยนะเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละป้าอ้อยก็อยากจะขายแบบนี้มั้งจังไม่มีใครซื้อ เหนื่อยใจ <laughs> ป้าอ้อยก็อยากจะขายแบบเนี้ย นี่อันนี้ต้นที่หนึ่ง มีนามว่า สุโขทัยเพื่อนๆนี่สุโขทัยต้นละ100 บาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนี่100 บาทเพื่อนๆ เห็นปะต้นหนองแข็งแรงดีนะนี่ สุโขทัยสุโขทัยจริงๆนี่ต้นที่หนึ่งเพื่อนๆเนี่ยค่าส่ง70มันก็โอเคอยู่นะค่าส่ง70อย่างเงี้ย ไอ้70ป้าอ้อยนี่โหต้น เนี่ย เดี๋ยวป้าอ้อยจะขายแบบนี้แหละป้าอ้อยชอบ แล้วถ้าแบบเนี้ยรอดแล้วนี่ ต้นที่สองคือเท้าพันตานี่เท้าพันตาเพื่อนๆเห็นไหม ต้นเนี่ย ก็ให้ดูว่าเนี่ยราคาเนี่ยมันก็ผิดกันของป้าอ้อยถึงจะ200 กว่าแต่มันผิดกันเห็นไหมป้าอ้อยเล่าให้ฟังอันนี้เขาก็ส้มหนามส้มเหนือ100 บาทเนี่ยเพื่อนๆเราไม่ได้ว่ากันนะเนี่ยน้องก็ช่วยดี พอป้าอ้อย เราคน F มาเราเห็นอยู่แล้วเรารู้เราตั้งใจ F เพื่อนๆพอป้าอ้อยก็นี่แหละมีปัญญา <laughs> ได้เท่านี้แหละเพื่อนๆจะเอามาไล่ๆต้น เพื่อจะได้เอามาเลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆ เราก็เลี้ยงไป ถ้าแพ็คดีอยู่นะเนี่ยเห็นไหมแล้วเนี่ยค่าส่งก็ มันส้มหนามส้มเหนือกันไงจ๊ะนี่ก็เท้าพันตา เพราะว่าป้าอ้อยชอบบอนโบราณบอนแดงๆ ก็จะเอฟแบบนี้เนี่ยป้าอ้อยไม่เคยได้ห่อเลยนะ ไอ้กระดาษ ลังม้วนเท่าเนี่ย ไม่เคยมี ห่อแต่อึบอึบอึบทั้งนั้น เอาออกก่อน ยากห่อมั้งนะแบบเนี้ย เห็นประจักษ์เพื่อนๆนี่ อีกต้นหนึ่ง เท้าพันตา เนี่ยเพื่อนๆตังน้อยก็เอฟแบบนี้แหละป้าอ้อยตังน้อยป้าอ้อยก็เอฟแบบนี้เนี่ยให้ดูต้นใช่ไหม เนี่ยมันก็ส้มหนามส้มเนื้อเพราะฉะนั้นถ้าป้าอ้อยค่ายใครบอกป้าอ้อยค่ายแพง200 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย300บางอย่างมันก็ไม่ผ่านแล้วเนาะมันผิดกันนะจ๊ะ เราก็ไม่ว่ากันไอ้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ป้าอ้อยก็ชอบส้มหนามส้มเนื้อ ปึ๊บ จะสร้างกี่ต้นก็ไม่ได้แถมนะจ๊ะลดก็ไม่ได้ลดนะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้นางกิรินี นางกิรินี นี่นางกิรินีป้าอ้อยก็มีนู่นนะลูกเต็มกระถาง แต่ก็เอาอีก <laughs> ก็ชอบเลี้ยงมันไปนี่แหละ มันไอ้นี่ไง จะบอกว่าชอบบอนโบราณมันสวยดี เลี้ยงให้มันเป็นทุ่งเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเอฟอันนี้มาก็จะได้มีอันนี้ เอาไว้เลี้ยงให้โตๆแบ่งปันเพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องไปลือน้องอันนู้น อันนี้คือสุโขทัย แต่สุโขทัยไม่มี มีแต่ซี่บุรีรัมย์ ก็เลยให้ต้องเอฟ เอาละ นี่วันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆมาให้มาพามาดูบอนซี่ เราชาวบอนซี่นะเพื่อนๆเนาะ มันไม่มีคำว่าหยุดหรอกเพื่อนๆมันไปเรื่อยๆแหละ ไปทุกรอบ มีแล้วก็เอฟอีกเนี่ยแต่ละอย่างไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีทุกต้นไม่มีแต่สุโขทัย ท้าวพันตาก็มีแต่ก็ยังจะเอามาให้จับคูให้คูกับพญาพันวังเวลานั้นป้าอ้อยได้ค่ายคูยังห้าไก่ทองอีกไก่ทองไม่มี เวลาค่ายจะค่ายไอ้เคไงเพื่อนๆ <laughs> ไก่ทองไม่ใช่ไอ้เคที่อยู่ตับไอ้เคจะค่ายคู่กันเพื่อนๆแล้วนี่ป้าอ้อยก็จะพามาดูวันนั้นอะว่าหยิบมันมาไม่สะดวกคลิปก็เลยตึกตึกตักตัก พามาดูนี่ไง ลักษณะที่บอนซี่เราเนี่ย ท่านจะนิมิตไหมเกิดไหมอันนี้คือผีเสื้อสมุทรเพื่อนๆ ต้นยาขึ้นมาแหละของป้าอ้อยเนี่ยถ้ารูปร่างลักษณะแบบเนี้ยเพื่อนๆ ป้าอ้อยแนะนำ หรือ บางคนก็ไม่รื้อก็ได้ไม่รื้อเราก็รอเขายุบยุบแล้วขึ้นไหมเพื่อนๆถ้ายุบแล้วขึ้นไหมก็ดีไป ถ้าเกิดมันไม่ได้มีตัวอะไรซึ่งอยู่ในนี้แต่ถ้าเกิดเรารื้อเราไม่รื้อล่ะ ถ้าเกิดว่าดินมันไม่ดีหรือมีตัวอะไรอยู่จะทำยังไงล่ะจ๊ะเพื่อนๆ มันจะกินของเราไปหมดนะเพราะฉะนั้นต้องรื้อกับป้าอ้อยบอกแล้วให้รื้อ ป้าอ้อยไม่สนหรอกรื้อไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องนับ1 2 3 4 5 6 10รื้อให้หมด นี่ วันนี้เมื่อเช้าป้าอ้อยไม่ได้รดน้ำบอนซี่เพราะป้าอ้อยตั้งใจว่าป้าอ้อยจะมารื้อกระถางนี้แหละจะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่หัวบอนซี่ นี่เพราะว่าอากาศ <coughs> เริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆเราเอาหัวบอนซี่เรามาขยายพันธุ์ได้แหละเพื่อนๆอ้อยก็จะได้รีบเร่งขยายพันธุ์เดี๋ยวเพื่อนน้าฝนจะได้มีจำหน่ายแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปนี่เพื่อนๆ เข้าลงหัวเข้ายุบหัว ยุบหัวนี่ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายุบหัวสร้างหัวนี่เคี้ยวนอตาไม้นี่นอ เพียบ นี่พี่เสือสมุทรต้นนี้นี่มีหัวไม่ผิดว่าง เลี้ยงมาเดือน2 เดือนได้หัวเท่านี้ก็เอาเหอะเพื่อนๆหัวเท่านี้ก็ขยายพันธุ์ได้ ถ้ามันมีเขี้ยวอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่นะจ๊ะ ขยายพันธุ์ได้ดีเยี่ยมเลยแหละนี่เดี๋ยวพนันก็ไปล้าง น้องให้เกลี้ยงบง แล้วก็ป้าจอมใครจะพาชิ้นก็พาใครจะฟังอย่างนี้ก็ฟังไป นี่เขี้ยวเยอะมากเลยนี่นอกก็ขึ้นนี่เห็นปะเพื่อนๆเห็นนอกไหมเนี่ยนี่แหละความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าดินป้าอ้อยสมบูรณ์อันนี้บอกดินตัวเองสมบูรณ์เลยนี่ดินยังดีอยู่เลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมดินสมบูรณ์เห็นปะรากเขาก็ยังไม่หดจนหมดเนี่ยเพื่อนๆแถมลูกหน่อยนี่สร้างรากใหม่นี่ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ก็พี่เสือสมุทรนี่แหละเพื่อนๆ เอามาค่ายไม่มีไข่เอฟก็เลี้ยงเข้าไว้ก็ตั้งเข้าไว้นะเนาะ เราก็ตั้งเข้าไว้แหละเพื่อนๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้นี้ เราจะค่ายได้ตอนไหนนี่เรานั้นไม่ได้เราก็เอามาเลยเพื่อนๆรื้อให้หมด ฤดูกาลนี้นะให้รื้อให้หมดเพื่อนๆถ้าเราเนี่ยเห็นปะเข้าอันนี้นะ ดินก้าวเข้ามีป้าอ้อยก็มาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆนี่ อยากรู้ว่าเขามีหัวไม่มี ตัดวันนี้เอาไอ้นี้มาตัดมันเลยเดือด ไม่ให้มันเกะกะเราเพื่อนๆ อันนี้ก็มีนี่หัวเห็นไหมมันจะมีหัวใหญ่บ้างเล็กบ้างเพื่อนๆ มันอยู่ที่เรานั้นเนี่ยอย่างน้อยๆใครที่ซื้อบอนซี่ป้าอ้อยไปแล้วว่าไม่มีก็อย่างนี้แหละเห็นปะก็อย่างเท้าลูกมะยมเนี่ยเพื่อนๆแล้วนี่เคี้ยวทั้งนั้นเลย รอบตาเลยบอนซี่ใช่ไหมคุณภาพไม่จำเป็นต้องใหญ่จัดหรอกเท่านี้ก็โอเคแล้วนี่ก็หัวแล้วเพื่อนๆนี่เห็นไหมเคี้ยวรอบตาอันนี้ ต่อไปอันนี้มัคควาน มัคควานมีมะเขือด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> นกมากินมันมาขี้เนี่ยไม่ใช่เป็นมะเขือพวงมะเขือพวงบ้านป้าอ้อยมันขึ้นเองดกดกเยอะไปหมดเนี่ย รูปร่างเนี่ยเพื่อนๆ แนะนำเนี่ย ตัดจอมทิ้งไปเลย ถ้าเราคิดว่าเราจะรื้อเข้าเราเดี๋ยวเราปลูกใหม่ดูใหม่เพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจรดน้ำนี่ แต่อันนี้ดินไม่ค่อยดีเลย อันนี้ดินไม่ค่อยดีแต่ป้าอ้อยใส่นี้พอเมื่อจะปลูกมานานแล้วอันนี้ ดินดีไหม โอ้ดินดีอยู่เดี๋ยวไปตักแดด ดินดีอยู่ดินดีอยู่ ไม่ได้เหนียวนึกว่ามันเหนียว มันจะนานแล้วนี่แต่ล้าเข้าก็ยังอยู่นะแต่แบบว่าเข้าไม่แตกรอดแตกก่อไม่อะไรแต่ต้นอื่นแตกนะจ๊ะที่ป้าอ้อยลดปุ้ยไปวันนั้นนะ ก็เลยยากจะมาดูเข้าเมื่อป้าอ้อยจะเคยป้าจอมไปแล้วนะต้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยจริงๆแหละนี่ เข้ากระซ้างหัวขึ้นมาได้แหละนี่เห็นปะป้าจอม แล้วก็มีเคี้ยวอยู่ข้างๆด้วยอันนี้ป้าอ้อยอาจจะไม่ผ่า ป้าอาจจะฟังเข้าไว้อย่างเดิมก็มาเลี้ยงเข้าไม้เปลี่ยนกระถางไม้เปลี่ยนดินไม้เพื่อนๆเลี้ยงเข้าต่อไปเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาใหญ่เพราะฉะนั้น ใครที่จะเอฟของป้าอ้อยไม่ต้องกลัวบอกเลยมีหัวทั้งนั้น พอป้าอ้อยโดยมากบอนป้าอ้อยก็จะเป็นบอนที่อันนี้เรือเนี้ย ต้นอื่นนะเขาก็จะแตกกอเยอะมากใหญ่มากอะไรก็คือแบบดีมาก อีเนี้ยมันไม่ไปไหนมาไหนนะเพื่อนๆมันมีหนามว่าไอ้นี้ อะไรวะพญาค้อม เลี้ยงมานานก็อยู่เท่าเนี้ยใบไม่ไปไหนเนี่ย2 เดือน 3 เดือนมาแล้วนี่แล้วเนี่ยมันมีลูกหน่อยก่อยใจอยู่ข้างๆมันทำไมใบมันเคี้ยวแล้วมันไม่ได้ดำตั้งแต่เกิดหรือไงก็ไม่รู้ สงสัยมากเลยมันไม่แตกเลยนะเพื่อนๆมันไม่แตกมันไม่ไปไหนมาไหนมันไม่อะไรเลยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่มา2 เดือน 3 เดือนแล้วมั้ง เนี่ย นี่รากเขาก็เดินดีนะพูดถึงเห็นไหม เขาก็มีรากมีอะไรดี ป้าอ้อยก็อัศจรรย์กับเขารู้มึงทำไมมึงไม่เกิดไปไหนมาไหนมึงอมอยู่นะอ้าวนี่มันคนละต้นกันจริงๆด้วยแหละอ้อยก็พยาข้อมบ้าเลยมัน <laughs> ต้นอะไรก็ไม่รู้เอาไว้ด้วยการดำๆนี่ เพื่อนๆ หัว ก็ใหญ่นี่เพื่อนๆเบลเทิงนี่จะหนาวด้วยนะนี่เพื่อนๆนี่ ดีนะมันลือเนี่ยนี่3 เดือนแล้วเพื่อนๆมันได้อยู่เท่านี้เรียกป้าอ้อยป้าจอม เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆถ้ามันเนี่ยมันเลี้ยงมันแล้วมันไม่โตมันไม่กระเตื้องไม่อะไรเราทำไงเราจะต้องช่วยมันเพื่อนๆเราต้องพามันมันได้กลัวตาย มันก็จะได้ขึ้นมาเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยพามาดูนี่แล้วนะ อันนี้ที่มันยุบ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 นี่อีกหนึ่งต้น เอฟมาค่ายเพื่อนดูรากสิเพื่อนๆ ป้าอ้อยตั้งไว้ดูรากเพื่อนๆเอฟมานี่แหละก็แบ่งปันให้เพื่อนๆไปแล้วแล้วก็เลื่อนนี้แหละ มันต้นมันสูงมันใหญ่ ไม่ใช่ว่าไม่นั้นก็มีคนซื้อช่วงนั้นอะที่เอามาที่มีพญาพันวางมีอะไรเยอะๆแหละ ป้าอ้อยก็ว่าหงเฮิรนป้าอ้อยไม่มี มีต้นนึงมันเล็กมันไม่นั้นสักทีก็เลยเอาไว้ เป็นแม่พันธุ์นั่นแหละเพื่อนๆกับ อะไรว่า ยักษ์ที่มีหู้อะไรว่า กุมภกันเอาไว้คู่กันเนี่ยยาวเท่ากันนั่นแหละเพื่อนๆกุมภกันน่ะเขายังมีลูกมีเต้าเกิด แม่นางห้องเฮิรนไม่เกิดไม่ฮื้อไม่อือไม่อะไร แต่มีรอดไหมนี่รอดไหมรอดไหมก็รอดไหมรอดไหมอยู่มา2 เดือนแล้วเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไปไหนมาไหน แต่อย่างว่าเข้าใจว่าบ่อนหน้าหนาวเนาะเขาจะไม่เจริญเติบโตเขาจะหยุดการเจริญเติบโต ถ้าบอกว่าก็อยากรู้ ว่ามันมีหัวไหมก็ดูรากอะดูรากดูความว่าป้าอ้อยเลี้ยงนานแค่ไหน ก็ให้ดูรากเพื่อนๆเนี่ย เลี้ยงมาจะว่าไปเลี้ยงมาที่ร่างไอ้นี้นะพญาค้อมเพื่อนเลี้ยงได้สัก2 เดือนมั้งอันเนี้ย แต่ที่ป้าอ้อยเอฟมาแล้วเขาอาจจะแบบว่าโตมาอยู่แล้วป้าอ้อยก็อยากจะรู้มันมีหัวหรือเปล่า ก็คือท่านไม่ไปไหนมาไหนเพื่อนๆเราต้องหรือ พอป้าอ้อยไม่ได้รดน้ำตั้งใจที่ว่าจะไอ้นี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าโอ้เห็นแหละหัว เขามีหัวอยู่เพื่อนๆ อึบอึบอึบ เขย่าเขย่าเพราะว่าถ้าเกิดเราลดน้ำเนี่ยมันเป็นไม้จอมแหละเพื่อนๆเนี่ย ดูออกแล้วนี่เป็นไม้จอมต้นใหญ่นี่ เห็นป่ะเพื่อนๆนี่เข้าไม้จอมจะเป็นอย่างนี้จะเกิดสางหัวแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยไม้จอมเนี่ย เราบรรดาแม่ค้ามันให้ไหมแม่ค้าก็ยังต้องเจอเพราะว่าป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนจะจอมไม่จอม เข้าค่ายมาเราก็ซื้อเราก็ดูและต้นเขาก็แข็งแรงดีอันนี้ป้าอ้อยก็อาจจะฟังเข้าไว้อย่างเก้าเพื่อนๆเลี้ยงเพื่อให้เข้าใบสั้นลงพอได้อยู่กับป้าอ้อยก็สั้นอยู่แล้วป้าอ้อยก็อาจจะไม่ป้าดจอมไม่ผ้าหัวเขาเนาะ ยุงกัด นี่แหละเพื่อนๆที่ป้าอ้อยเอามาให้ดูนี่ อันนี้คือต้นที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ นี่อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆไอ้ ไก่ตัวงาม ฟอร์มกอป้าอ้อยแหละ ป้าอ้อยก็ไม่รู้มันจะเป็นที่ดินหรือเป็นที่อะไรแต่ทำไมต้นอื่นน่ะมันขึ้นมันดีหมดน่ะไอ้ฟอร์มกอนี่มาเครือมาแก แต่ใกล้ตัวงามป้าอ้อยนะเพื่อนๆมันจริงๆเนี่ยดูซะละรูปเนี่ยมันไม่ขึ้นนะ มันไม่สวยเลยเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวดินนี้เดี๋ยวก่อน หรือจะเป็นที่ดินดินไม่ดีนี่เดินลากก็ไม่เดินเอาออกเอาไว้ตรงนี้ ก็ดินก็ล้วนดี นี่เพื่อนๆป้าอ้อยก็โมโหโมโหนี่เลี้ยงเป็นฟอร์มกอจนไอ้นี่นี่เพื่อนๆจนรุดออกมาจากกอหมดเลยนี่เพื่อนๆหัวมันหนาวเพื่อนๆนี่มันคือบอนฟอร์มกอป้าอ้อยนะที่มันขึ้นหลอมๆนะดูสินี่เพื่อนๆดูซะละรู้นี่ หมดกันจนไอ้นี่มันแยกออกมานี้เลยเนี่ยก็มันไม่โต โมโห เนี่ยบอนไม่สวยอย่างเงี้ยเพื่อนๆหรือมันมานะหรือเราฟังมันไม่เราอย่าไป ที่เลี้ยงมัน เอาไม่แล้วมีต้นไหนอีก ดูก็ จะไอ้นี้ก็ จะรื้อให้หมด เราจะได้เจอปัญหาจะได้รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ห้าก่อน โอ้นี่ไงนี่ไง นางเบญจกายนางนี่เพื่อนๆมีต้นไอ้นี้ด้วยนะเดี๋ยวก่อนอะไรนะ ต้นอะไรวะ พวงขามนี่เพื่อนๆมันมาขึ้น ก็ป้าอ้อยมีพวงขาม นี่ ถ้าต้นเนี่ยถ้าเป็นเม็ดมาอย่างเงี้ยนะ2 ปีนะเพื่อนๆกว่าเขาจะออกที่ออกเป็นดอกซี่ม่วงๆเป็นช่อๆเนี่ย ยาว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 อะเบิ้ลกล้วยไม้อะสวยนะจ๊ะแต่ดอกมันบาดแป๊บเดียววันเดียวก็ร่วงแหละ วันสองวันเท่านั้นละมันไม่นานเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อไปใส่กระถางไว้แท่มเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องบอนซี่หรอก ใครที่จะเอฟบอนซี่ก็รอนะที่เงียบนี่ <laughs> ไม่มีค่าย ไม่มีค่ายเป็นชุดนะก็ไม่มีใครซื้อมันก็คือแบบต้นมันเล็กมันเป็นไอ้นี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าอ้อยเข้าใจไม่ว่ากันหรอก เดี๋ยวป้าอ้อยไปห้าให้วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เศร้าแล้ว นี่เพื่อนๆเบญจกายรุดมาเลยรุดจากไอ้นี้มาเลย ยุบน้ำมันเป็นชิ้นผ้านะจ๊ะเพื่อนๆแต่เข้าก็ไม่โต แต่เข้าก็เริ่มมีหัวแล้วพอมันฤดูเข้าอุ้ยจะบอกว่าเคี้ยวเยอะมากเลยนี่เห็นบ้าเพื่อนๆนี่เบญจกายนี่เพื่อนๆเราก็ป้าจอมเราถ้าทำจำนวนก็ทำได้นะถ้าแม่ขายนี่เขาทำได้นะเพราะเคี้ยวเยอะมากเลย แต่ป้าอ้อยคงไม่ทำหรอกป้าอ้อยก็จะผ้าเอ้ย ปาดตรงเนี้ยปาดจุกเข้าหรอกป้าอ้อยก็จะไปฟังเข้าไว้อย่างเดิมนี่นางเบญจกายเดี๋ยว ต่อไปไว้คู่กันได้ลืม นี่เพื่อนๆ เอาละนี่ป้าอ้อยก็เล่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ ต้นในเนี่ยฤดูของเขาเนี่ยมันฤดูยุบฤดูอะไรเราก็ต้องรีบรีบเอาเข้ามาดูนะเพื่อนๆเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้บางทีมันก็อาจจะเน่าไปเลยเราก็ศัตรูพืชนั่นแหละเพื่อนๆตามที่เห็น มันคือศัตรูพืชชั้นดีเพื่อนๆถ้าเกิดเราไม่ดูแลมันจะกินของเราหมด ศัตรูพืชป้าอ้อยกินนะไม่ได้กินแบบนั้นนะคือนอนเกือกหมด นอนพาดกระทั่งเลยเห็นหมดละเพื่อนๆ อันนี้คือบอนผ้าป้าจอมที่ป้าอ้อยตั้งไว้ข้างนอกเลยช่วงหน้าหนาวสงสารเข้าเพื่อนๆกลัวแบบเข้าจะไม่โตป้าอ้อยก็เลยเนี่ยพอดีมีกระโจมน้อยๆเงี้ยที่ทำไว้เนาะกระโจม เอาไว้อบ ป้าอ้อยก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูนี่เอามาอบเอาเข้ามาอบ นี่ อันนี้ใบมันโดนไอ้นี้มันโดนทุ่งมันเลยเน่านี่จากวันนั้นมี3-4 หน่อนี่คัดสมาธิวันนี้นี่เพื่อนๆเห็นปะ พอได้อยู่ตู้อบเขานี้เอ้ยเขาก็ขึ้นนี่เพิ่งจะอยู่ได้สัก2 อาทิตย์ได้มั้ย นี่มันมีหน่อไม้เพิ่มนะนี่ค้างๆแต่หน่อในหัวเนี่ยให้เต็มไปหมดเลยนี่เพื่อนๆเนี่ยเห็นปะนี่เราก็มาไว้ในนี้ก็ได้ เนี่ยเพื่อนๆอบเข้าเนี่ยให้มันใหญ่ให้มันนั้น พอโตมาก็มาแยกน้องใส่กระถาง4 นิ้วก็เลี้ยงใส่ตู้อบพอป้าอ้อยมีตู้อบแล้ว ป้าอ้อยก็เลยเนี่ยเอาเข้ามาใส่ไว้เพื่อนๆ พอเราเลี้ยงเข้าโตแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบ่งปันมีจำหน่ายให้เพื่อนๆเลี้ยงสัก3 เดือน 4 เดือนเนี่ยนะ ต้นไม้ป้าอ้อย แล้วก็ค่อยจำหน่ายของป้าอ้อยเองอีช่วงที่ยังไม่มีก็ ไปตระเวนห้าข้างนอกมาแบ่งปันเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆก็ไม่ต้องเบื่อหรอกเนาะป้าอ้อยก็ พยายามห้ามา ต้น เล็กต้นน้อย ต้นเล็กต้นน้อยเดี๋ยวก็เลี้ยงไปให้เอาไว้ให้มันใหญ่ให้มันโตก็ค่อยว่ากันใหม่ นี่ก็คืออีกต้น เอาไว้เป็น10 อันแหละใส่ในไอ้นี้ไว้ใส่ในกระโจมไว้แต่ป้าอ้อยก็หยิบมาซ่องทุ่งไม่รู้หรอกอะไรมั้งจำไม่ได้ เปิดดูเอา มันอยู่ไกลมือก็หยิบมาก้อนแล้วเพื่อนๆว่ามันคืออะไรโอ้อันนี้มันใช่จะเป็นคุ้นแทน อึ๊บคุณแพนมีซ่องหัวอยู่นะอุ๊ย นี่เพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8ต้น8นอกำลังขึ้นนี่คือคุณแพนเพื่อนๆนี่ มีนอเล็กนอน้อยขึ้นมาอีกนะจ๊ะนี่เห็นไหม มีนอเล็กโผล่อีกเนี่ยคุณแพนเนี่ยเพื่อนๆนี่ถ้าเกิดเรา จะขยายพันธุ์เข้าก็ขยายได้แล้วนะต้นเท่านี้แหละเพื่อนๆเนี่ยหรือหัวออกมาก็ผ่า แบ่งใส่กระถางเล็กกระถางน้อยเนี่ยเพื่อนๆเพื่อทำจำนวนต่อไปแต่ ผ่าไม่ได้ตู้ป้าอ้อยเต็มซ่องตู้ <laughs> แม่พันธุ์ก็เต็มหมดเลยนี่นะจ๊ะ นี่เข้างามดีเพื่อนๆเอาแล้วใส่เขากลับลงไปยังเก่า อบเขาต่อนี่แหละเพื่อนๆเราก็ใช้ตู้อบมินิของเรา เพราะว่าช่วงนั้นมันอากาศมันเย็นโหป้าอ้อยก็สงสาร ป้าจอเหมือนตั้งหลายต้นนะยังไม่ได้ใส่ในนี้ก็มีตั้งหลายต้น เพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ดึงเนี่ยห้อยไว้ ถ้าข้างล่างไม่มีที่ก็ห้อยข้างบนไว้เนี่ยแล้วย่างแมวป้าอ้อยมันก็ชอบนั่นแหละ เดิน ทับเดินเหยียบ โมโหโมโหป้าอ้อย เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้เนาะ ความรู้ไม่มี <laughs> แนะนำไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ถูกต้องเพื่อนๆไม่ต้องจำ <laughs> ปวดฝันเลยนะกันนะยิ้ม ก็อดไม่ได้เพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆไม่หัวเราะได้ไงข้ามนี่พอนั้นถึงนี้มันก็จะตึงไงแก้มเนี่ย แม่แล้วตัวก็อ้วนแก้มก็บวม หมดคำจะพูดนั่นแหละเพื่อนๆวันนี้เนาะป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่ามาบอกกล่าวมาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้เพื่อนๆที่ผิดบ้างถูกบ้างเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองดูลองทำกันดูเอาเพราะป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกไม่มีใครเก่งเกินใครเพื่อนๆเราก็ค่อยๆดูศึกษากันไปทำไปค่อยๆเป็นค่อยไปเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละสุดท้ายนี้ข้อขอบคุณนะจ๊ะข้อขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าเนาะที่รักกันเนาะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็จะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะสวัสดีจ้า